เอา เอาคลิปท้องนามาฝากพี่น้องแหละ จะกลับบ้านแล้วนะคะ เมื่อกี้คลิปตัดไปแล้วเนาะ ไม่รู้กี่นาทีเนาะ เอาขึ้นใหม่แล้วพี่น้องนะคะ เอาสักสามคลิปเด้อนะคะ เพราะว่าเป็นการเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆเนาะนะคะ นี่ เพราะว่าท้องถนนเนาะนะคะ ถ้าอยู่กับบ้านก็ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรให้พี่น้องได้รับชมเนาะนะคะ ก็เลยถ่ายไปตามทางเนาะ พาน้องหอมมาซื้อนมนะคะ พรุ่งนี้น้องหอมจะไปเจาะเลือด ก็คือเขาเป็น เอ่อ ทาลัสซีเมียกลางนะคะ ทาลัสซีเมียกลางเนาะ ต้องเจาะเลือดทุกหกเดือนนะคะ แล้วก็กินยามื้อละเม็ดเนาะ ก็ไม่ร้ายแรง แต่ก็ไม่ใช่อ่อน อ่อนเกินไป แต่อยู่ในระดับกลางๆเนาะ เกล็ดเลือดจะต่ำกว่าคนเราปกตินิดนึงนะคะ นิดนึงนะคะ บ่ บ่หลายเนาะนะคะ สมัยตอนน้อยๆนะ เพิ่นเลือดจางแล้ว เพิ่นก็เลยภูมิต้านทานน้อย เพิ่นก็เคยชักเนาะนะคะ ชัก สามสี่ ครั้งแล้วเนาะ เมื่อเลยสองขวบมาก็ไม่มีการชักแล้วนะคะ เราจะรู้วิธีไม่รอให้เด็กตัวอุ่นนะคะ ตัวอุ่นเมื่อไหร่เช็ดลงทันทีเนาะนะคะ รีบกินยาต้านแล้วก็เช็ดยาลงเลย เช็ดตัวไม่ให้เด็ก อ่า มี อุ้ย ยา หญ้าหรือเข่านี่พี่น้อง เข่าตัวนี้ เข่าเพิ่นกำลังงาม โอ้ย ทางนี้แล้งน้ำเนาะนี่เนาะ ขาดน้ำเนาะ ฟังทางนี้เนาะ ฟังหลังธกสนี่ขาดน้ำเนาะพี่น้องนะคะ นาลีโตนบ่เนาะ น้ำบ่ทันถึง แต่ว่าฟ้าเหลี่ยมอยู่เด้ แต่ว่าเบยออกแล้วนี่ เบิ่งดูล่ะ เมื่อกี้นี่ฝนจะตกแล้วนะ แต่ตอนนี้อ่ะ คือฝนหนีหมดแล้วเนาะพี่น้อง ฝนหนีหมดแล้วนะคะ นี่ ตอนนี้ก็มากับลมเด้นี่ ยายหอมขี่รถต้านลมเด้นี่ แต่ว่าเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องนี่ เพราะว่าบรรยากาศมันสดใสเนาะนะคะ ท้องฟ้าสว่างแจ้งออกแล้วเนาะ เส้นที่จะไปยโสน่ะมืดตึ๊บเลยเมื่อกี้นี่ แต่ตอนนี้คือเป็นถนนส่วนบุคคลเนาะ ขี่
เย็นสบายเลยถอดหมวก
เออ เออ ข้าวหอมบอกว่าถอดหมวกแล้วเย็นสบายเลย เพราะเขาใส่หมวกเนาะ เมื่อกี้นี่กลัวฝนตกเนาะ อ่า ฟ้ามันแลบ เอ้ย แล้วใครมาเอาเตาอะไรมาทิ้งตรงนี้เนาะนี่ นะ ใครมาโยนทิ้งเนาะนี่ ใครมานั่งทำอะไรกันอยู่ตรงนี้เนาะนี่ เฮ็ดอิหยังกันเนาะพี่น้องนี่ เดี๋ยวเพิ่นกำลังสิเฮ็ดอิหยังกันอยู่ข้างทางเฮาเนาะ เฮาก็ได้วิวเพิ่นไปนำล่ะพี่น้องนะคะ อืม ฟ้าเหลี่ยม แต่ แต่ว่าตอนนี้ออกมาแจ้งแล้ว ฟ้าแจ้งแล้ว อ๋อ ก้นหลุม เพิ่นก้นหลุม เพิ่นก้นหลุม อ่า เฮ็ดทาง เพิ่นก้นหลุมเฮ็ดทาง ทำถนนค่ะ ทำถนนนะคะ ทำถนนเนาะ เป็นถนนของทางหลวงนะคะ ทางหลวงเขาจะทำถนนนะคะ ล้อมรั้วนะคะ จริงๆเราก็อยากจะล้อมอยู่นะหน้าบ้านเราอะ เดี๋ยวเราจะอาจจะล้อมอยู่ก็ได้ อุ้ยมา หมาหลายขี่ซ่าบ่ได้ดอกพี่น้อง หม้องใดมีหมาหลายต้องบิดอย่างเดียวเนาะ <laughs> เฮ็ดอาฟาร์มมาสั่นเพิ่นว่าเพิ่นมีฟาร์มนี่พี่น้องเบิ่งบ้านนกดาวหลังนี้นะ หลังนี้น่ะสามหมื่นบาทเด้นี่เขาเจ้าว่าสามหมื่นนี่หลังนี้สามหมื่นเนาะ บ้านลูกชายหอมหกหมื่นแต่ว่า อ่าใหญ่กว่านี้แล้วก็ เอ่อมาตรฐานกว่ากันอยู่ดอกอันนี้มันจะน้อยๆเนาะนะคะแต่ขาตั้งมันก็แบบเดียวกันล่ะทรงเดียวกันแต่มันจะน้อยกว่าแต่ว่าเราเราไปซื้อบ้านอยู่อีกหม้องนึงแล้วล่ะเนาะแต่ว่าเราเอาไว้บ้านทุ่งสำหรับการไปพักผ่อนพักผ่อนหย่อนใจเวลามีเพื่อนฝูงมีหยังมาเนาะก็ไปนอนไปนั่งไปกินได้อยู่หั้นเนาะบรรยากาศก็สิทุ่งนาแต่ว่าตอนนี้เราก็มาอยู่บ้านทุ่งนาอีกหลังนึงเนาะนะคะเราก็มักธรรมชาติทุ่งนาเราบ่อยากอยู่ในบ้านนำแม่แม่ก็บอกว่ามาเฮ็ดติล่ะอ่าเอาคนละห้องละห้องจั่งซี้เราก็ว่าบ่บ่ผมบ่เอาห้องดอกผมสิเฮ็ดเป็นบ้านเป็นหลังอ่าแล้วแต่เนาะเป็นสิทธิของเขาเนาะเอ้าดอกเข็มคืองามแท้พี่น้องใกล้จะถึงบ้านเราแล้วข้าวหอมใกล้จะถึงบ้านเราแล้วเนาะขี่ไปขี่มาก็ฮอดบ้านแล้วพี่น้องจับเวลามาเนาะจากเอ่อเส้นหลังธกสมาก็ประมาณปิดไฟรถปิดไฟรถเพราะว่ามันจะมีเป็นไฟเลี้ยวเนาะเลยจะปิดไฟรถตรงไปเนาะข้าวหอมเราได้ไส้กรอกมาไส้กรอกห่อละสองบาทเด้พี่น้องไม่ได้เข้าแก๊สวันเลยฟ้าร้องพรุ่งนี้นั่นแหละไม่ว่ากันเดี๋ยวเจาะเลือดออกมาก่อนก็ไปแวะหรือไม่ก็เป็นวันเลยถัดไปนั่นแหละจะรีบมาซักรองเท้าให้ข้าวหอมหน่อยอ่าพรุ่งนี้หยุดอยู่แต่ว่ากลัวแดดมันไม่พอเนาะซักรองเท้ากับอะไรนะข้าวหอมกับกระเป๋านักเรียนหลับหรือเปล่าเราอ่ะเฮ้ยนึกว่าหลับ <laughs> นึกว่าหลับเหรอ <laughs> ฝ้ากะเหลี่ยมทั้งยานฝ้าหลับก็แขนห้อยสร้อยอย่างนี้สิแล้ววะหลับก็ต้องแขนห้อยสร้อยอย่างนี้สิบายบายใครเหรอลูกเอาเหรอฝนไม่เลยน้ำเบื่ออยู่บ่ฮะเอาไม่มาก็มาแล้วแต่ตามใจ
แม่แค่แม่ให้น้องฝนมาหรอก
ฟ้ามันร้องเออฟ้ามันร้องเนี่ยของใครได้แล้วของใครได้แล้วหาลงเขายาวไงเขายาว
ยาวแล้วก็ตายาว
เขายาว ตายาว
ไม่ยาว
จักรยานหนูอ่ะยางรั่วยางอ่อนมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการรับชมมาถึงบ้านแล้วฝนหยุดฝนไม่ตก
รูดไม่ได้แม่
เจอไก่เจอนกบรรยากาศที่บ้านเราแล้วบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กด
แม่จ๋ารูดไม่ได้รูดได้
Subscribe ช่องข้าวหอมนฤมล Channel หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ